ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงกับเสื้อยืดเก่าๆ เพื่อให้ได้ประโยชน์อย่างสูงสุด เสื้อยืดที่ใส่ไม่ได้แล้วนำมาตัดเป็นเส้นๆ แล้วนำมาถัก นี่ก็คือ พรมเช็ดเท้าค่ะ รับรองว่าทนทาน ส่วนเจ้านี่ก็เกิดจากถุงพลาสติกนะคะ สีชมพูสดใสเราชอบนำมาถักเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้โบน่ารัก เล็กๆสำหรับจัดบอร์ด ไม่ต้องหาซื้ออุปกรณ์ในการทำบอร์ดเลยนะคะ เราก็ได้ของตกแต่งบอร์ดแล้ว สบายใจจังไม่ต้องเสียเงิน
แพนด้าแพนด้าคิดอะไรอยู่หรอ
ส่วนเจ้านี่เขามีวิธีการต่อสู้
ฮะ
ฮันน่า headbutt เป็นยังไงล่ะมึนไหมแต่ยังไม่รอดครับ
โอ๊ะ กัดทำไมไม่ให้ไปหรอก
เอากัดเข้า
อ๋อ
ไอ้เจ้านี่ก็กำลังจะหลับ แต่พอสาวเดินมา ตื่นทันทีเลยครับ